จู่ๆก็เลย
โอเคครับมาต่อกัน part 2ครับสำหรับด่าน Dead Air นะโอเค
Dead Area
ผมจะแบ่งเป็น2 part เอาละกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกิน
ไอ้เหี้ยนี่
ด่านไหน
ขอเวลากูปรับก่อนไม่ได้ไง
แคมเปญไหนที่มี5 ด่าน
ขอเวลากูตั้งค่าก่อนไม่ได้ใช่ปะ
แคมเปญไหนที่มี5ด่านผมจะปรับ2อันผมจะปรับผมจะตั้งเป็น2 part ครับ แคมเปญไหนที่มี5ด่านนะ
Look over here.
โอเคด้านหน้า
เหี้ย
ข้างบนมีผิว
กูจะปรับแสงไว้ก่อนไม่ได้เลยไอ้ซอมบี้โผล่มาทีละตัวไอ้เหี้ย กูต้อง
โอ้แค่ซอมบี้เองพี่
กด ESC ทันทีแล้วกูต้องขวาเลย
แค่ซอมบี้เองไม่ใช่ tank
อืม
Smoker เหรอ
ปรับแสง ปรับแสงให้มันดูง่ายขึ้นหน่อย
Smoker, don't get hung.
ให้มันสว่างขึ้นมานิดหน่อย ตอนแรกมัน26ตอนที่ปรับ24
Weapons here.
ใครวะ
ใครขึ้นมา
เมื่อกี้พี่เห็น Spitter นั่นที่พี่ยิงไปก่อนหน้าหนึ่งอ่ะ
อ้าว พี่ลงไปเหยียบซอมบี้ซอมบี้ตายเลย
Reloading.
อืม ดีแล้ว
นึกว่าเล่นมาริโอ
ให้เขาไปสู่ เนี่ย ให้เขาไปสู่สุคติบ้าง อยู่นานไม่ได้เฮียแก่ตายโหงแล้ว อันนี้เขาไม่ได้ตายตามอายุนะเขาตายตามเชื้อที่แพร่มา
เฮ้ยพี่ เฮ้ยแทงมาสวยไหนแทงอยู่ไหนจ๊ะ
กูโดนแทงตัวเดียวตบไอ้ยกูโดนซอมบี้ตัวเดียวตบนะ ไม่อยากจะเชื่อไม่ใช่กูหรอก
นี่ไงพี่แทงด้านหลัง
ช่างหัวแทงเลย
เออปล่อยไปไหน
ใครสนวะสนอย่างเดียว
ไหนเราก็ผ่านมาแล้ว
Oh, nice.
อืม
เดี๋ยวคนอื่นเขาได้บ้าง
Hunter, hear it?
เฮ้ยโดนชักกี้ โอ้พี่ระวังชักกี้ เฮ้ยช่วยก่อน
กูจะโดนขี่คอก่อนเดี๋ยวถ้ากูช่วยมึงอะ ยิงดิ
ยิงอยู่
ไอ้เชี่ย
เห็นไหมเนี่ย
Thanks. Thanks a lot.
ตอนสตันไม่ยอมยิงหรอก
วิทย์มา ว่ะ
Watch my back, please.
กลัวมา มึงก็ไป
Make the witch
ฝีมืออะ
angry.
ฝีมือพี่อะฟื้นคืนชีพมาแล้ว มึงอะ ยัง stun Hunter ไม่ได้เลยโคตรเชี่ยเลย
เดี๋ยวมานะแป๊บนึง เดี๋ยวมาแป๊บนึง
ไม่ไม่ อืม ไป ชาร์จให้
ใครโทรมาวะแม่งเอ้โทรมาขัดจังหวะ
แฟนโทรมา
ไม่มีหรอกครับโทษทีแฟนไม่มี
ใช่เหรอ บ้าน่ะแฟนไม่มีไม่น่าเชื่อแฟนมึงจะไม่มี
ปล่อยให้ผมก็ไปเถอะ
พี่มึงต้องมีมั่งแหละแฟน
ไม่มี
พี่ว่ามึงต้องมีมั่งแหละแฟนน่ะ
โสดแล้วครับโทษที
ใช่เหรอมึงโสดเหรอ เฮ้ย
มาชิเต้เลยละกัน
ไม่เชื่อเชื่อใจไม่ได้อะ ท็อปมึงเชื่อใจไม่ได้อะ
หน้าตาไม่ดีก็อย่างนี้แหละ เออนี่แน่เอาไงล่ะฮะเอาไง ผ่านบอเฮ้ยโอ้โห Charger แม่งเอาอย่างเดียวเลย ช่วยก่อน แค่ที่จะช่วย
กูว่าช่วยไม่ชิบหายไอ้เชี่ยนี่บทยังเลย
ปากมีไว้บ่นครับ
แต่ปากเขามีไว้กินข้าวเว้ยเขาไม่ได้มีไว้บ่น
เฮ้ยมึงอย่าสั่นระฆังมึงเปิดประตูสักทีดิ พี่ผมขอจัดการซอมบี้ข้างในนะ
อ่า จะเข้าไปเล่นใครวะเนี่ย
Hunter เอต้าโดน
จัดการเอง กลัวฝีมือกลับมาแล้วไอ้โง่
เฮ้ยจ็อกกี้จ็อกกี้จ็อกกี้พี่ แม่งเขย่าออกไปข้างนอก
ยังจะชาร์จมึงยังจะชาร์จไอ้ท็อปต่อยโดนจ็อกกี้เขาขี่เมื่อกี้แล้ว โอ้ย
เออคุณล้ม
กูโดน Charger ต่อย กูโดน Charger ต่อย ต้องฮิว ไม่เล่นสลิงก็ไปเล่นใคร
Hunter Hunter พี่ Hunter พี่ด้านหลัง Hunter
มองไม่เห็นกูเหรอ
ช่วยก่อนช่วยก่อน
มันมองไม่เห็นพี่
สั่นอะไรได้วะ
เป็นเหี้ยเนี่ย
อ๋อ สั่นอะไรอยู่ได้
เมอร์
เฮ้ย Boomer Boomer ไงกูว่าแล้ว
จริง
I feel like crap.
ข้างในจะสุ่มนะครับเป็นมีคนอยู่ตอนแรกจะมีคนอยู่แล้วก็สุ่มว่าจะเป็นซอมบี้อะไร
บอกแล้ว Boomer
ถ้าเป็นคน
มันไม่มีคนไว้ยพี่พี่ลอยพี่เริงเคยเข้าแล้วมันมีแต่เสียงเว้ยไม่มี คน
Cover me!
มันมีแต่เสียงเว้ย
ถ้าเป็นรูปความจริงก็มี
Nice.
มันเป็นห้องเปล่าๆเว้ยแต่มันก็มีเสียงพูด พี่ลองสร้างห้องแล้วพี่ลองไอ้นี่แล้ว
ถ้าคน
ลองมาตรงนี้แล้ว พี่สร้างห้องจากไอ้ ตรงคำสั่งคอนโซล แล้วพี่ก็ ปรับสูตรนิดหน่อยเพื่อมานี่อย่างพริบตา
ยังงงอยู่เลยใครมันโทรเข้ามาวะ080เบอร์พี่ปะเนี่ย
ฮะศูนย์อะไรไม่ใช่
ไม่ใช่ดิ ของพี่มัน3080ไอ้ตรงด้านท้าย
แฟนคลับก็
บ้าผมไม่เคยให้ใคร
บ้าโทรคนบ้าโทรมาเปล่า
ผมไม่เคยให้เบอร์ครับ
คนบ้าโทรมาหาเปล่า
ผมเห็นไอ้เบอร์เนี้ยเคยโทรมาแต่มันก็ไม่มีใครพูดโทรมาอยู่นั่นแหละไม่มีใครพูด
Yeah. Let's do it.
โทรมากวนตีนอะ
เออทำคลิปอยู่ นาทีละล้านนะน้องจะโทรมา
อย่าแบ่งดิอย่าบังกูดิเหี้ย
เออ
เดินมาช่วยกูจะไม่ว่านะแม่งเดินมาบังกูโคตรเหี้ยเลย
ใคร
ชื่อฟรานซิสอะดิก็ได้เล่นฟรานซิสอะ ไม่อยากจะพูดกูเล่นโหดมาก
เออ เออ
ฆ่า monster
เสียงจ๊อก
อืมข้างซ้ายเว้ยมันอยู่ฝั่งพี่
Jockey!
อยู่ด้านซ้ายเลยซ้ายมือเลย
เห็นแล้ว เห็นแล้วอะไรอะไรจะขี่คอกูเหรอ เออ
อะไร แย่งกูไม่ได้หรอกลาช็อตกูไม่ได้หรอก
พ วกเรานี่มันแบบมือโปรจริงๆเลยพี่
โอ้ เก่งเกินไป
ภูบวกท็อป
เก่งเกินจนไม่ใช่
ภูบวกท็อปเท่ากับ god
ไม่
อะไรเนี่ยซอมบี้พิเศษเฮ้ย
พี่
Reloading.
พี่ทั้ง ก๊อตอะ คนที่สามารถ stun hunter ได้ stun ได้ทุกตัวน่ะ
stun แทงได้ปะ
stun ได้ ทำไมอะ
โหดเกิน
<chuckles> ไง stun ไม่ได้อะ
Stop it already!
ไม่มีเคยใครเคยทำอ่ะพี่ stun ไอ้เนี่ย <chuckles> พี่ stun Tank ด้วย pipe bomb อะ อ่า
โอ้
เลย last shot กู ไอ้ Charger
ไอ Charger
แน่
Charger อะจัด
ๆเหมือนจะยินเสียงอย่างนั้นนะ แต่ก็ไม่รู้หรอกว่าชัด
Hunter's got Bill!
ไอ้เหี้ยนึกว่าจะฉกกูแล้ว กูนี่รอตบเลย
ตั้งสิ ตั้งสิเพื่อนตั้งสิ มันไม่ตั้งวะ เพื่อแดกไว้เพื่อ
<coughs> พอดีมันเก่งเกินนะ
แทง
พอดีว่ามันเก่งเกินอะนะ
เออแทงมาอีกแล้ว ยืนแรกเลยนะ
พอดีว่ามันเก่งเกินแล้วบอกเลย
ยืนแรกกับแทงยังได้
แต่บอกท่านผู้ชมพอดีคน เออพอดีมันเก่งเกินนะท่านผู้ชม
อืม
<chuckles>
พอดีแบบพวกเราแบบก๊อตอะเออ Charger
God of War
เอาตายแล้วเหรอ
ก็จับขากูไปแล้วเอา
อ้าวไม่ตายนี่หว่า
จับขากูไปแล้ว โอ้ยเหี้ยข้างหลังอย่างเยอะเลย
เอาที่ล้มเอ้ยไม่ใช่ดิ
ซอมบี้อะซอมบี้ธรรมดาไม่ได้แดกหรอกนอกจากซอมบี้กลายพันธุ์ถึงจะแดกกูได้ นะท็อป
ใช่ เอ้ย Boomer
บอก มาก
<laughs> ไม่พ้นไม่โดน
ออกมาออกมาก่อนให้มันเดินออกมา ออกมาให้มันเดินออกมา
นี่มันหัวหมอเว้ย
แต่ถ้าภาพอย่างนั้นมันน่าจะหนีนะ ตรงนี้มีพิว
ถ้าไม่เดินออกมาสักทีแม่งยิงแม่งเลย ไม่เดินออกมาสักที
มันรอให้นี่ไงมันรอมันชาร์จเต็ม ถึงไป
เป็นบอทนั่นน่ะ
อืม มันก็รอมันตัวเองมันชาร์จ
I've been here before.
เต็มมันถึงออกมาไง
Time's up this sweet.
ออกมาก็รู้ว่าต้องตาย
มันใช้เวลาแป๊บเดียว เคลียร์เคลียร์เคลียร์ซอมบี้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 เคลียร์ซอม
อย่างนี้มัน easy เกิน จ็อกกี้นี่หว่า
กูจะก๊อตเกินไปไหม เฮ้ย lightsaber โอ้ มาแล้ว lightsaber กูอีกแล้วกูฆ่าได้อีกแล้ว เอ้ย โทษทีท่านผู้ชมมันเก่งเกินไป
Here they come.
เอ๊ะเมื่อกี้นี่เห็นอะไรแขนใหญ่
Charger เฮ้ยเอานินาลีนดีกว่า
ๆส้นตีนเถอะ
ผมใช้ปืนพกยังผ่านได้ครับน้องๆ
โอ้ยไม่ช่วยตรงกูเลยไอ้แค่ให้กูรับมือซอมบี้กับสี่ห้าตัวเนี่ย ไอ้เชี่ยนี่ก็ยิงโดนกูจังเลย มึงแค้นอะไรกูนักหนาเนี่ยฟานซิสเนี่ย อืม หมั่นไส้เลยแค่จะเบี่ยงมาทางที่คนวิ่งทำไมวะ อ๋อไอ้เชี่ยนี่
แฟนซิสล้มอีกแล้ว
อืม ลมกากมาก เอ๊ะจัดการเอง ไปเราว่าเราไปก่อนดีกว่า
พี่นำเลย
นำก็เหี้ยแล้วถ้านำถ้าจะให้กูนำนะ มึง ถ้าจะให้กูนำอ่ะ คุ้มกันให้ก่อน นะเอาไปคนนำละไปไปกูคนนำละ เป็นเชี่ยแล้วกูนักหนาเนี่ยไอ้เชี่ยเนี่ย ชิบหายซอมบี้ตายแล้วมันยังยิงกูอยู่เลย
อาเชอร์เออหลบได้
ตัวส้นจริงๆไอ้เหี้ย อืม
Grabbing a pipe bomb.
ระเบิดติดพิษ
อืม พอกูจะรอดกูไม่สนใจทั้งนั้นแหละ เอาไปเลย กูให้อ่ะ เอ้า
เอ้า
ใครมันยิงกูวะ
ล้มเหรอ
ใครมันยิงกูเมื่อกี้เนี้ย
ไม่รู้ว่าไม่ใช่ผม
Hold up, I gotta heal.
เมื่อกี้มันมีคนยิงกูกูจำได้ เพราะมันได้ยินเสียงปืนแล้วมันโดนกูสองนัด
เอ้ยมึงก็ยิงผีช่วยกูหน่อยสิไอ้บิว
โอ้ยควายเอ้ย แม่งงง โอ้ยเอ้ย
จ็อกกี้อีกแล้ว
แต่ละคน
โอ้ขี่กูลงมาเพื่อ
จะรอดไหมในวันเนี้ยเหี้ยพวกโง่
ซอมบี้เนี่ยน่ากลัวกว่าแทงสุดละ
ๆไอ้เหี้ยแม่งสู้ด้วยจำนวนจริงว่ะ
ไม่ช่วยมึงละ
ข้างบนข้างบน ข้างบนข้างบนมีไอ้นี่
Easy, easy.
เมื่อกี้พี่เห็น เมื่อกี้พี่เห็นอะไรบางอย่าง ลิ้นยาว
Smoker
ๆโอ้ยโหลดแล้วขึ้น โอ้ยกูต้องหลบอยู่บนตู้เลยเฮีย เออโดนมั่งเถอะไอ้เหี้ยนั่นน่ะ หายยิงแม่งแต่กู
เปิดแม่งเลย
มาหลบหลังกูไม่ว่านะไอ้เหี้ยมาอยู่ข้างหน้ากูแล้วมายิงกูด้วย
โอ้ยไฟไหม้ กูคิดผิดกูคิดถูกว่าที่กูฟาร์ม top burn มาเอง
หายเอ้ยปืนไม่พอ ที่ไม่พอสู้
I'm reloading.
ที่ไหนเนี่ยพี่ ตายอยู่แล้ว
Guys, I need some help.
เหี้ยละ ทำไมซอมบี้มันไม่เกิดอะ ซอมบี้เต็มเลยเหี้ย
เอาเลยเอซ่ามาเล่นอะไรของมันเนี่ย เล่นไม่เป็น เตะออกเลย
อะไร
เล่นอะไรของมันไม่รู้เนี่ย
โอ้มึงไม่ไล่คนออกว่า
เอซ่ามันออกไปแล้วไอ้แฟนซิสออกไปแล้ว
อ๋อเหรอ
เออ ยิงยิงแล้วก็ออก
ไอ้เหี้ยมันยิงกูเนี่ยแหละมันไม่ได้ยิงใครเลยมันยิงกูคนเดียวนะ มันยิงซอมบี้แล้วมันหันมายิงพี่ด้วย
เกมยิงผีศึก
กวนตีน
เกมยิงผีศึกยิงคน
กวนตีนเวลาเห็นมึงเห็นป่ะล่ะท็อป
เห็นนะ
มันยิงผีแล้วมันหันไปมันยิงพี่อ่ะมึงเห็นป่ะล่ะ โคตรเชี่ยเลยสัส แม่งเหี้ยจริงๆถ้าคน คนมันจะเป็นอย่างนั้นอะ สงสัยบ่นเยอะเกินเนี่ย <chuckles> นี่ นี่ พี่รู้แล้วทำไง อืม
Go ahead and take this.
อ้าวไอ้เหี้ยให้ผิดอัน ชิบหายละเออ
Appreciate that.
This should last until we're safe.
อยู่ที่ผมเอ อ่า ด่านนี้ด่านนี้เอ้ยเราเล่นด่านไหนดีวะ
For me.
I hate Van.
อันไหนที่เป็นคำด่าเยอะๆเอาตัดออกไปมั่งเด้อ
I'm reloading. Grenades here!
อ๋อข้างหลัง
Look out!
อ๋อไอ้เหี้ยใครมันเก็บบูมวะ
Incoming! Reloading.
จะเข้ามาจัดการมันเดี๋ยวมันช้าเสร็จมันออกมาเรียกเราอีก
Weapons over here!
โมโลทอฟ
Reloading.
มึงยังแค่ปล่อยให้ซอมบี้เข้ามาคนโอ้โหมีห้องน้ำส่วนตัวเลย
Through here. Careful. This is wide open.
อืม
เอ้ย เต็มเลย
มีไปบอมมากับโมโลทอฟพี่
Reloading!
กูเล่นเหมือนลี ออนเลยเฮียต้องแบบ
We can get to the river through here.
หันซ้ายไปแบบเหมือนกูเป็นลีออนนะเข้าใจปะท็อป ที่แบบว่าเวลาซอมบี้เข้าใกล้ต้องหันหลังแล้วก็
อ่ะ
ฟันทิ้งอ่ะหรือก็ไม่ก็ยิง
Finally, you see that? We're almost out of here.
ทิ้งอ่ะ
Sounds like
นี่มันด่านช่วยเหลือนี่หว่า
ข้างหลังมีจ็อกกี้
Jockey!
อยากเจอแท้งว่ะ
เดินไปฟังก็ได้ พี่ไม้ฟังก่อนแล้วกัน ไอ้ท็อปตรงนี้มันมีของว่ะตรงนี้ฝั่งนี้ที่มามันมีของ
Weapons here.
ของเยอะซะด้วย เด็กฮีโร่
เฮ้ย
โอ้ไอสัตว์เอ้ยเลือกที่ดีซะด้วยมึ
อะไรวะพี่
ง
Come on, lazy. Can't have you laying around all day.
ไอสัตว์ เลือกที่ในบ้าน
We gotta get moving.
โคตรเหี้ยเลย
Thanks. I owe you a big one.
Let me get you up.
I feel awful.
Maybe these.
ตัวส้นตีนเลยเหี้ย เลือกพื้นที่ในบ้านอย่างเหี้ยเลย
แล้วกดวิทยุก่อน
Hello.
โอ้ยเหี้ย lightsaber อีกแล้ว
Weapons over here.
lightsaber ด้วย ไม้กอล์ฟว่า
เนี่ยพี่เอาไมค์นี้ไปแทนดิใช้ cast เกมแทนไมค์
เพิ่มไม่ได้เอา
เนี้ย
It's some real bullshit.
Let's go.
Cover me while I heal.
Come on, man, use your first aid kit.
โอเค ขอความช่วยเหลือละ
ไอสัตว์ มีมารยาท
All right, guys, there's a boat on its way. Fire in the hole!
ไปละ
Incoming! Grenade! Charger!
รอตรงนั้นเหรอพี่ ช่วยกัน
Gonna rack some up
รอตรงนั้นเหรอพี่
ใช่ เล่นสไนไง
รอด้วย เล่นลูกซอง พี่ลองดูไหมลองโดดน้ำดูไหม โดดน้ำดูไหมพี่
ไม่เกลียดโดด
เผื่อคน เดี๋ยวเบิร์นไฟตรงนี้เลย
อะไร Charger ฝั่ง อ้า
เอาพี่ภูมิไปไหนอะ ชุบด้วยพี่
ไปไกลเลยเฮีย ดู ลองใช้เครื่องปั๊มหัวใจถือเครื่องปั๊มหัวใจดู
โอ้โห
ลองถือเครื่องปั๊มหัวใจ
ชุบไม่ได้
ปิวไปไกลเลยเฮีย
ไกลเกิน แล้วกูลงมาในน้ำเลย
ไอ้เฮียชาร์จกูด้วยแล้วชาร์จไปชนไอ้เฮียบิวมาอยู่ตรงกูด้วยแล้วนึกว่ามันจะไม่โดนกูเว้ย
แรงสั่นสะเทือน
กะว่าดิบดี ไม่ได้กะว่า
เอื้อโดนอีกแล้ว ช่วยยิงหน่อยเพื่อน
โดนตรงชายฝั่งนั่นเลย กูจะไปกูไปง่ายๆเลยร่างกายกูเนี่ย
ไม่ยิงให้มันตายวะ ตายพอดี
ไอ้อีกคนนึงเล่นกากหายเพื่อนกูดูท่าแล้วแม่ง
Come on, come on! Get up!
ยิงไว้ยิงไว้ยิงคุ้มกันตัวเองไว้
Thanks. Thanks a lot.
Can you make it?
แทงมาแทงมา
Oh, I know.
I'm not feeling real hot.
Come on up.
เราลองไอ้นี่
Unnecessary.
มัน อยู่ใกล้
Watch my back, please.
อยู่ใต้เนี่ย
แทงมา
ไอ้คนญี่ปุ่นเข้ามา
Ah.
ไอ้คนญี่ปุ่น ข้างบน
แทงมาเนี่ย
ไอ้ อีกฝั่งหนึ่งมี Smoker
เอาจากเกม
คนญี่ปุ่นออกไปแล้ว บอกว่ามี Smoker
ไม่โดนด้วยนะ
ไอ้การปาก็ยังห่วยเหมือนเดิมนี่หว่า เอ้ย มีดีแค่การยิงอะเนาะมีดีแค่การยิง มีดีแค่การยิงที่เพิ่มมากขึ้น นะมือท็อป
You gonna make it?
มีดีแค่การยิงที่เพิ่มมากขึ้นใช่ไหม
ตายละ ใช่
Up you go.
<laughs> ที่เหลือห่วยเหมือนเดิม
ที่เหลือปลา ห่วยเหมือนเดิม
Let me help you. You should be okay for a little bit, but we need to find you some first aid.
ไม่มี กะระยะ ไม่มีเหี้ย อยากจะปาก็ ปา
เฮ้ย พี่ไอคนเมื่อวาน
Because if you go down like this again, that's it for you, man.
เข้ามา
ไอคนจากภาคแรกไม่ใช่เหรอคุณจำได้ชื่อเนี่ย ที่มันเล่นภาคแรกอะ
เออ
โซนิกบูมโซนิก โลโล ไอคำจะไปลี
ฮิวสิฮิวฮิว มันไม่
ไอพี่ไปท้าต่อยเลย
Don't shoot me! Ah.
มันไม่ฮิวอ่ะ ไปรออยู่ที่ของเราแล้ว
Ah.
ไอ้ท็อปลองเล่นน้ำหน่อยไหม
ไม่เอาไม่เป็นไร
ไอ้หนุกนาเล่นน้ำ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
Charger ชนตกไปเลย
หนาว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 
เล่นน้ำมา ว่ายน้ำเป็นนะเว้ย
ผมหนาวไม่อยากเล่นน้ำมันหนาว
เอาในน้ำไม่มีเหรอ
Hey!
คนอื่นร้อนผมหนาว
ได้
Nice shot.
มันจะได้ลดแบบ
ผมหนาวฟังผมสิผมหนาว
ความมัน เฮ้ยไม่หนาวดิเฮ้ยพี่เย็นจะตายเลยเห็นไหม
เออไม่เป็นไรพี่
นอนสบาย
เอาเลยคนเดียวเล่นคนเดียวเลย
<chuckles>
ตามสบาย
เฮ้ยพี่อยากมีเพื่อนพี่เล่นคนเดียวอ่ะ
เออนั่นแหละ
ฮัลโหล
นั่นแหละจะได้ไม่ต้องมีใครกวนใจ
ก่อนที่พี่จะเปลี่ยนคอมใหม่พี่ผมเอ้ยพี่ว่าพี่ต้องเปลี่ยนคอมใหม่ก่อนถ้าพี่จะเปลี่ยน
พี่แล้วเมื่อวานเขามาดูบ้านพี่ยังไอ Wi-Fi อ่ะ
ยัง มาวันนี้จะมาหรือเปล่า บอกมาเย็นๆหน่อย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยออกไปแล้วอ่ะ
Come on! Come on, I got you. You're gonna be okay.
ล้มแล้วล้มอีก
ลมไม่พอใจเวน เลยทุบทีอะ ใช่ไหมท็อป
ยิงให้มันตายเลยไหมเอาไหมเปิดประเด็นสักเลยดีไหม
แล้วก็ยิงเลย
เฮ้ยเรามีเครื่องปั๊มหัวใจเดี๋ยวเรายิงนายให้ตายเอาป่ะ
รอบเลย
แทงมา
ล้มไปกี่รอบเลย มันล้มไปกี่รอบเลยเป็น
ออกออกออกห่างออกห่างแทงมา
ของพี่ ของพี่ลงมอดเอเครื่องปั๊มหัวใจเครื่องปั๊มหัวใจพี่ลงมอดเป็นกระเป๋าเลย
โอ้มีตัวป่วน
เฮ้ยไปดิ ไปดิ ขึ้นสะพานบนขึ้นสะพานไป มึงจะถอยมาทำไมล่ะถอยไปถอยไปเดี๋ยวก็ล้มหรอก
เออเออเออ
PMCA เหมือนคนอเมริกา
I need some help.
MCA ไม่ใช่บู
สุดหมด
Boat's here! Let's
แล้วมึงไม่เติมอ่ะ
เริ่มอยู่นะ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
หาไม่เจอ
บอก
Spitter ก็มา
หันไปด้านบนข้างหลังหันด้านบนหันด้านบน
ไม่ไหวไม่ไหวอ๋ออ๋อ เออมึงฆ่าไปเลย
เอ้ยเป็นพี่เลือดแดงไม่ก็เลือดเหลืองนะเว้ย
ไปขึ้น
ถ้า ถ้า
ขึ้น ขึ้น ขึ้นเรือละ
ไอ้โดดน้ำกับพี่มาเร็วพี่ได้มีเพื่อน
บ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ออปเปอร์
เฮ้ยซอมบี้วิ่งบนน้ำเมื่อกี้นี่เห็นป่ะ
เห็นอยู่เห็นอยู่ โอเคครับจบไปแล้วนะครับสำหรับแคมเปญ Death Toll นะครับโอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโอเคไปละเจอกันใหม่คลิปหน้า